สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมบิว TK Good Car นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะครับผมจากที่ศูนย์การขายรถยนต์มือ 2 ที่ TK Good Car วันนี้บิวมีรถพิเศษที่จะมานำเสนออีกหนึ่งคัน ผมเชื่อว่าเป็นรถอีกหนึ่งคัน เป็นรถที่วัยรุ่นต้องการในท้องตลาด เป็นอันดับหนึ่ง นั่นคือ Honda Civic นั่นเอง ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะแนะนำในเรื่องของตัวรถรายละเอียดทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องของตัว Honda Civic คันนี้ว่าในเรื่องของความเป็นมา ไม่ว่าจะเป็นตัวของการใช้งานรถ ที่มาที่ไปไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเก่าหรือเจ้าของใหม่ก็ตามในเรื่องของประวัติทุกอย่างเราวันนี้เราจะมา present เจาะลึกของ Civic คันนี้ในปี 2016 เป็นตัว 1.8 EL นะครับผม คันตัว Civic คันนี้ที่ผมจะ present เนี่ยในเรื่องของตัวออปชั่น มันเป็นตัว EL ซึ่งมีความพิเศษกว่าตัวรุ่นอื่นๆ ก็คือ 1. ชุดแต่งภายนอกรอบคัน ถ้าสังเกตง่ายๆ เราจะเห็นในเรื่องของตัวชุดแต่ง part เรื่องของกันชน ไฟตัดหมอกเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของล้อแม็ก แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของตัวรถคันนี้ ที่ผมกำลังจะแนะนำเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการใช้งาน การขับขี่หรือสมรรถนะของตัวรถนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ย ได้มาแบบทดลองขับ หรือได้มาลองชมของทางศูนย์รถยนต์ TK Good Car ซึ่งเรามีความแตกต่างกว่าที่อื่นแน่นอนฮะซึ่งจะบอกว่าโดยตัวรถของแต่ละคันที่เรานำเข้ามาขายเนี่ยอยากจะบอกลูกค้าอย่างนี้ดีกว่าว่า เป็นตัวรถที่เราเนี่ยค่อนข้างจะคัดมา เช่น สภาพการใช้งานช่วงล่างเกียร์เครื่องหรือว่าแต่เครื่องยนต์ เราจะบอกว่ามันมีความสมบูรณ์เกือบจะ100%แทบจะบอกว่าเป็นป้ายแดงเลยด้วยซ้ำตอนนี้ในเรื่องของตัวรถเนี่ย สิ่งแรกเลยที่อยากจะให้ลูกค้าที่สนใจของตัว Honda Civic จริงๆเนี่ยอยากจะบอกความแตกต่างก่อนว่า ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจของตัว Honda Civic จริง ๆ มันมีความแตกต่างกว่ายี่ห้ออื่นๆตรงไหนรู้ไหมฮะหนึ่งเลยในเรื่องของแบรนด์เขามีความแข็งตัว Honda เนี่ยอยากจะบอกกับลูกค้าทุกท่านว่า 4 ปีเนี่ยเขาถึงจะ minor change นั่นคือการเปลี่ยนโฉม มันทำให้การตกรุ่นของตัว Honda นั้นมีความตกรุ่นช้ากว่ารุ่นอื่นๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นของ Toyota Nissan Mazda ก็ตาม ส่วนใหญ่แบรนด์เหล่านี้จะเป็นแบรนด์ที่ 2 ปีถึงจะเปลี่ยนโฉมทีหนึ่ง คืออยากจะบอกลูกค้า ว่าการที่ลูกค้าใช้รถ Honda เนี่ย จะบอกว่าในเรื่องของราคาการซื้อขายแทบจะไม่ตกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าท่านใดที่หาตัว Honda อยู่ หรือหาตัว Civic อยู่ ผมแนะนำรุ่นของที่ผมมีก็คือตัว 1.8 EL ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น ดังนั้นเนี่ยผมถึงจะมา present ใน รายละเอียดของตัวรถคันนี้กัน เรามาเจาะลึกกันว่า มันมีความพิเศษยังไงนะครับ ในเรื่องของ interior ภายในเนี่ยผมอยากจะบอกในเรื่องของความพิเศษของเขาไม่ว่าจะเป็นจอ ที่มีขนาดกว้างเกือบ 10 นิ้วแล้ว จะมีเรื่องของ multimedia function cruise control หรือเรียกว่าตั้งล็อกความเร็วอัตโนมัติที่เราเข้าใจกับภาษาชาวบ้านง่ายๆนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัวห้องโดยสารที่มีความสปอร์ตมากขึ้น เบาะที่เขาดีไซน์ให้กระชับกับหลังหรือท่วงท่าของสรีระของแต่ละคน เห็นไหมฮะความกระชับ ความดุดันที่มันเป็นสีดำภายในดำเบาะหนัง แล้วก็ความพิเศษที่เขาให้มาเป็นตัว EL เนี่ยซึ่งมันเป็นตัวท็อปสุดแล้วนั่นคือเบาะไฟฟ้าที่เขาแถมมากับตัวรถยนต์เลย เห็นไหมฮะ จะเป็นเรื่องของตัวเบาะไฟฟ้าให้ความสะดวกสบาย หรือแม้กระทั่งเป็นตัวปุ่ม start เรียกว่า push start ตัว EL เนี่ยจะมารองรับระบบใหม่ๆเกือบจะทั้งหมดแล้ว เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลอง start รถให้ดูนะครับ ผมจะบอกว่ารถคันนี้ใช้มาน้อยจริงๆ ซึ่งไมล์เนี่ย วิ่งไปอยู่ที่ 66,947 กิโลผมถือว่าน้อยมากๆ จริงๆแล้วรถบ้านทั่วไปเนี่ยเฉลี่ยตกแล้วเนี่ยจริงๆต้องปีละ 20,000 โล แต่เนี้ยตกเฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโลนี่เองไม่ถึง 1,500 โล 15,000 โลนี่เองครับ ผมกำลังจะบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมาก เฉลี่ยต่อวันเนี่ยวันละ 40-50 กิโลไม่เกินนี้แน่นอน เหมือนลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้แค่ไปรับส่งลูกไปโรงเรียนกลับมาโรงเรียนแค่นั้นเองครับ คือมีการใช้รถน้อยนั่นหมายความว่ามันจะรวมไปถึงช่วงล่างเครื่องยนต์ ที่ มันยังมีความสด ความหนึบความแน่น คือค่าเสื่อมเนี่ยแทบจะยังไม่เสื่อมเลยด้วยซ้ำ อันนี้ผมจะให้มาดูในเรื่องของฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ในเรื่องของตัวทางด้านขวามือที่พวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน control เรื่องของ cruise control ตั้งล็อกความเร็วอัตโนมัติ มันก็จะเป็นระบบ ที่ตัว touch screen ตัวปรับตัวนี้ได้แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งตัวด้านซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของโหมดปรับเปลี่ยนเรื่องของจออนาล็อกหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียง เป็นเมนูต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป็น phone in ก็ได้ รับสายเปิดเสียงและปิดเสียงได้ตรงนี้ได้หมดนะครับ และในเรื่องของตัวคอนโซล อันนี้ผมอยาก present มาก เรื่องของคอนโซลที่ Honda Civic ได้ทำตัวโฉมนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะคำนึงถึงในเรื่องของความสปอร์ต สปอร์ตเป็นหลักถ้าเราสังเกตในเรื่องของคอนโซลด้านกลาง แม้กระทั่งกระปุกเกียร์เห็นไหมฮะจะให้อารมณ์สปอร์ตแล้วก็ยกขึ้นมาเนี่ยเปรียบเสมือนเรานั่งเหมือนอยู่ในรถ Ferrari ถ้าเราสังเกตง่ายๆเห็นไหมฮะทุกอย่างจะหุ้มห่อตัวเราไปด้วยคอนโซลเบาะ มันจะทำให้เราดูกระชับและดูมีอารมณ์แบบน่าขับขี่มากขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่ามันมีความเอี่ยมมีความใหม่ และมันคือหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์อยากจะให้มาดูใต้ฝากระโปรงนิดนึงครับว่าทำไมรถคันนี้ มันถึงเรียกได้ว่าเป็นรถที่ใช้งานได้น้อยเป็นรถสภาพเดิมๆวิธีการสังเกตง่ายๆเลยคือหนึ่งเลยเราดูจากฝากระโปรงก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวมกเห็นไหมฮะในเรื่องของสติกเกอร์ทั้งหลายนั่นหมายความว่าเป็นสติกเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานป้ายแดงเลยยังไม่มีการทำสีหรือแกะออก แล้วก็ในเรื่องของส่วนตัวน็อตเราจะดูยังไงเพื่อ ไม่มีรู้ว่ารถเนี่ยไม่มีถูกการชนด้านหน้าหรือด้านซ้ายด้านขวาวิธีสังเกตนะฮะลูกค้าทุกท่านอยากจะบอกว่าให้ดูสังเกตจากการหัวน็อต ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตทางด้านขวามือ สังเกตได้ง่ายฮะเดี๋ยวจากที่นิ้วผมชี้ไปก็คือในเรื่องของฝากระโปรงหัวน็อต จะต้องไม่มีรอยไขนะครับ ไม่ว่าจะน็อตตัวไหนก็ตาม วิธีการสังเกตก็คือต้องดูทางด้านซ้ายและด้านขวาเมื่อกี้เราดูทางด้านขวาไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายนะครับ ตัวน็อตจะต้องไม่มีรอยไขเหมือนกันทั้งสองจุดซ้ายและขวาเหมือนกัน ฝาเครื่องยนต์นี่ก็สำคัญเหมือนกันครับ คือรถที่ถูกการดัดแปลงสภาพมาหรือการปรับแต่งเครื่องยนต์มาเนี่ย มันจะต้องมีรอยไขของตัวหัวน็อตของเครื่องยนต์อย่างชัดเจนแต่คันนี้เนี่ย ตัว QC ที่เวลาที่เราจะซื้อรถป้ายแดงออกมาจากโชว์รูมแต่ละคันนะฮะเขาจะมีทีมแผนก QC เขาจะใช้ปากกาเมจิกแต้มตามหัวน็อตต่างๆที่จะเป็นสีติดไว้ซึ่งคันนี้สีของเมจิกยังอยู่ครบทุกตัวนั่นหมายความว่ารถทุกน็อตทุกตัวน็อต ทุกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ไม่มีการไขออกเลยฉะนั้นเราถึงการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆเป็นรถมือเดียวเลขไมล์แท้สภาพเครื่องยนต์ไม่มีการดัดแปลงเพราะฉะนั้นลูกค้าที่สนใจอ่ะสบายใจได้ครับเราจะรับประกันเรื่องนี้เป็นหลักเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านท้าย Honda Civic คันนี้กันนะครับด้วยเอกลักษณ์ของเขาที่เขามีการได้เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนดีไซน์สังเกตจากตัวที่แล้วก่อนหน้านี้ในปี 2014 นะครับในปี 2016 ที่เขา minor change มาแล้วเนี่ยไฟท้ายเขาจะเปลี่ยนเลย เขาจะเปลี่ยนในทรงถ้าเราสังเกตดีๆมันจะเป็นเหมือนมุมแมลง เห็นไหมครับ มันจะมีความคล้ายคลึงกับตัว Honda Accord ในโฉมปัจจุบันนี้ เห็นไหมฮะซึ่งให้ความหรูหรามากขึ้นตอนนี้ตัวด้านท้ายเนี่ยผมจะแนะนำในเรื่องของตัว ด้านใน การดูรถนะครับเหมือนเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยสิ่งที่ผมกำลังจะแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะ ได้รู้ ถึงตัว บอดี้เป็นหลักการดูรถง่ายๆเหมือนกัน เราสังเกตทั้งด้านซ้ายและขวาเหมือนกับตัวฝากระโปรงเช่นเดิมเลยครับสังเกตจากหัวน็อตเหมือนกันว่าเราจะรู้ได้ไงว่ารถคันนี้มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราสังเกตจากหัวน็อตพื้นฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้มากมายเลยเราสังเกตดูง่ายๆจากหัวน็อตก่อนอันดับแรกนะฮะ เหมือนจากฝากระโปรงเลยฮะหัวน็อตตัวกาบจะต้องเป็นรอยออกเดิมเห็นไหมครับจากโรงงาน จะต้องไม่มีการเคาะ ทำสีหรือการเชื่อมใหม่ ซ้ายและขวาจะต้องมีรอยเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ซ้ายและขวาต้องมีรอยเหมือนกัน เป็นรอยเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบ ตัวฝาท้ายนี่คือไฮไลท์สำคัญเลยก็คือตัวตะเข็บ ถ้าสังเกตให้กล้องแหงนดูจะเป็นรอยตะเข็บ คือวิธีการดูง่ายๆเลยแบบชาวบ้านทั่วไปเลยนะฮะลูกค้า เราใช้เล็บนิ้วโป้งจิกเข้าไปมันจะมีความรู้สึกคล้ายคลึงเหมือนยางเหมือนหมากฝรั่ง ถ้ามันมีความนิ่มจิกลงไปแล้วกดเป็นรอยเนี่ยเราบอกสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนี้เดิมแน่นอน 100% นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราจิกเข้าไปแล้วแล้วมีความรู้สึกแข็งนั่นคือการเชื่อมใหม่จาก อู่สีทั่วไปหรืออู่รถยนต์ทั่วไปนั่นหมายความว่ารถคันนี้ถูกชนท้ายมาแน่นอน ในส่วนของยางอะไหล่ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมมาดูให้มาดูช่วงยางอะไหล่นะครับ อันนี้หัวใจสำคัญเหมือนกันหนึ่งเลยเราต้องดูว่าคันนี้อุปกรณ์เนี่ยครบไหมยางอะไหล่ครบไหมแม่แรงประแจ แล้วหรือแม้กระทั่งตัวโฟมไม่มีการชำรุดแตกหักเห็นไหมครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สหรือแม้กระทั่งชนท้ายหนักมาเนี่ยเราดูสังเกตง่ายๆเลยจากการทำสีของยางอะไหล่ อ่างเขาเรียกว่าอ่างวางยางอะไหล่นะครับซึ่งสีเนี่ยไม่มีการพ่นหรือไร้เงามาเลย ซึ่งมันเดิมมากๆสำหรับคันนี้นะครับ โอเคครับ เราดูในเรื่องของส่วนด้านหน้าด้านท้ายตอนนี้เราให้มาดูในเรื่องของส่วนด้านข้างหรือเขาเรียกว่าตัววงกบประตูนั่นเองนะฮะตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังจะแนะนำลูกค้าทุกท่านเนี่ยเกี่ยวในเรื่องของตัวประตู วิธีการสังเกตเนี่ยเราจะดูรู้ได้ไงว่ารถถูกชนข้างมาหรือเปล่าหรือไม่ถูกชนมา สังเกตง่ายๆในเรื่องของกระดูกงูตัวนี้นะฮะ เราดึงออกมาได้เลยนะครับ เราสามารถดึงออกมาได้ตามปกติเราจะเห็นไหมฮะตามดอท ซึ่งภาษารถเราเรียกกันว่าเม็ดอาร์คทุกจุดยังอยู่ครบ ตราบใดที่ลูกค้าท่านใดที่ไปดูรถที่ไหนก็ตามนะครับแล้วถ้าเม็ดอาร์คตัวนี้ หายไปไม่มีเม็ดอาร์คแม้แต่จุดเดียวนั่นหมายความว่ารถถูกทำสีหรือโป๊ะขัดมาเรียบร้อยแล้วนั่นเราสันนิษฐานได้เลยครับว่ารถคันนี้ถูกชนด้านข้างมา ฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าไม่มีฝั่งนั้นนะครับที่เป็นถูกชนหนักเข้ามานั่นเองครับ โอเคครับส่วนในเรื่องของราคา Civic Honda FC 1.8 EL ปี 2016 ไมล์ 60,000 โลคันนี้ ผมสงวนราคาอยู่ที่ 699,000 บาทครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ และติดต่อมาทาง TK Good Car ผมลดทันทีเหลือ 679,000 บาทครับถ้าท่านใดสนใจให้รีบติดต่อมาในด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดถูกใจแล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.